ไม่ได้นี่ก็เป็นกลุ่มปราสาทตาเมือนซึ่งกลุ่มปราสาทตาเมือนจะประกอบไปด้วยปราสาททั้งหมดสามหลังนะครับมีปราสาทตาเมือนธมนะครับปราสาทตาเมือนโต๊ะแล้วก็ปราสาทตาเมือนเดี๋ยวเราจะพาไปชมทั้งสามหลังเลยและแต่ละหลังเนี่ยก็จะทำหน้าที่ต่างกันนะครับ
อืม ตามเมือง ฟังก์ชันฟังก์ชันจะไม่เหมือนกัน ใช่คือตอนที่เราเข้าไปก็มีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชามาท่องเที่ยวทั้งคู่
จะเห็นความแตกต่างระหว่างกลุ่มปราสาทตาเมือนกับปราสาทเมื่อสองอันเพราะว่าดูเหมือนยังไม่สมบูรณ์เรื่องการบูรณะ
กับที่ผ่านๆมา การบูรณะใช่ มันตกลงกันไม่ได้จะบูรณะยังไง
ว่าใครเป็นคนบูรณะ
ใช่
อย่างนี้เนี่ยคือเป็นอยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่ยังไม่มีข้อสรุปข้อตกลงร่วมกัน
ไทยกับกัมพูชาจะตกลงร่วมกันลาดตระเวนปลดอาวุธ
ไม่เหมือนกัน อ่าก็มีมีทหารของทั้งสองประเทศอยู่ร่วมกัน
ใช่ อันนี้อ่าเหมือนเดิมครับ
มีจารึกเหมือนเดิม
เจออาจารย์ที่ไหนต้องอ่านให้ฟังที่นั่น
อ่า
เออ ประธานเนี่ยปกติเราจะคุ้นเคยกับสีบลึงแต่ตรงนี้เป็นสีวบาท
เหมือนรอยพระพุทธบาทไหม
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
คล้ายๆนะเป็นเหมือนเหมือนรอยเท้าของพระศิวะนั่นเอง
อืมใช่ เออแต่แล้วก็จำลองขึ้นฟ้าขึ้นมาว่าเนี่ยคือประธานของเอ่อตาหมื่นธมเราเดินเนี่ยผมก็เดินเลาะเท่าที่จะเดินเลาะได้ไม่ข้ามแดน
ครับ อ๋อคือแล้วเขามีอะไรกั้นไหม
เขาไม่มีอะไรกันแต่ทหารทหารจะบอก
ไม่มีอะไรกั้น
เนี่ยตรงนี้คือพอเราลงมาจากด้านหนึ่งของทางตัวตาเมืองธมละตรงนี้พอเราผมจะเดินอยู่ได้แค่นี้แหละผมจะไปสุดมากกว่านั้นไม่ได้แล้ว
ครับ